ศาลศาลหยังก่อน
ศาลปูเดเฮานี่ล่ะ
ศาลปูดี
ปูเดมีประวัติอยู่เนาะตอนนี้ ปูไอ้ เจเด
เพิ่นก็ว่าซื้อ
ก็สมัย
เอิ้นผู้เด
สมัยตักที่มันเป็นบัวมันเป็น
เอา จะจับทางนั้นจะจับ
นั่นอยู่ มันมันเป็นไม้ ไม้ไม้ต้นบักใหญ่ ตักเจเดอยู่เขาเจ้าเลยเอิ้นหนองเจเด
อืม
มาตั้งแต่สมัย แม่บ่ทันใหญ่ล่ะจนว่า
แต่ลูกกับบ่ท่านนี่จังเป็นลมเป็นแรงทั้งใดผู้นี่เนาะ
แม่ก็ได้เจ็ดสิบ
ดินล้าละสิบบาท สมัยประตูคึกฤทธิ์
สมัยเพิ่นขุด
เกิดท่านอยู่ดิเขาเกิดท่านอยู่สิบสามบาท
อ๋อเข้าก็ได้มารับจ้างเนี่ย
สิบบาทสิบสามสิบเอ็ดบาทนั่นคือขุดอยู่
เออ
ไปขุดอันนี้อยืน
พวกแม่ก็ได้มาขุดนี่ขุดนี่ ขุดล้าละเท่าไหร่ล่ะ
ล้าละสิบบาท
บ่ฮอดห้าบาท
สองบาท
ห้าบาทสามบาทสมัยนั้น
การเอาให้ได้มาศึกษาให้มันได้
มันก็แม่นแล้วสมัยอีแม่เนาะ
เออ
อันข้างหลังค่ะ
<laughs> สมัยลูกมันสิบบาทเนาะสิบ
พวกแม่มาขุด เออ
ว่า
สิบเอ็ดสิบสองบาทเนาะ
ห้าบาท
ออกเต็มเต็มเข่งเข่งๆเด้อปู
เออ
มันว่าซาอยู่หน้าเฮามันก็หลายปี
ตัวได้ก็ให้ออกตัวนั้น
งวดตัวนึงเขามาขุดเอา
โตอัน
ให้ไปบอกเพิ่นก็ได้เด้อปูก็ได้ตัวดี
เพิ่นได้เฮาก็ได้นะ
คันหาขึ้นไว
ได้ก็สิได้น้ำกันหมดทุกคนนั่นล่ะ
มาเอามีเฮ็ดต้นผักปลามา
มันสม
ที่มา
โอ้
ถวาย
ขึ้นให้
แล้วเด้อปูเด้อ
ยสิเข้าฝันแหละปู
นี่ปูมาแล้วเด้อปูเอ
นี่ไงมาเด้อปูเด้อ
้ ยอิหยังก็ล่ะ
สายบุญสายบุญตัวจริงเลยได้อในสายบุญตัวจริงเลย
ปูมาแล้วปูหลวงปูมาแล้ว
เด้อปูเด้อ
พ่ออุทิศแม่พิมพ์
เด้อแม่พิมพ์ส่อง
ช่องยูทูบ พ่อทิมแม่พิมพ์เนี่ยอยากมีโชคจ้าค่ะเอฟซี
เด้อปู ดัง สร้างเด้อปูเด้
มาไหว้มาขอพรเด้อจ้าเด้
ออย่าได้ทำมาสร้างให้บ้านเมี่ยงเจริญรุ่งเรืองไป
อปู่ จ้า กันโชคมันก็สิได้ค่าหมูเฮ็ดต้นประปาต้น น้อยๆงามๆใหญ่ๆนี่ล่ะน้อยๆใหญ่ๆนี่ล่ะเนาะเฮ็ดต้นใหญ่ๆนี่
อย่าเฮ็ดต้นน้อยเลยเฮ็ดต้นใหญ่ๆโลดหนา
ต้นใหญ่ๆเด้อปู
งามนี่ละ
ต้นงามๆใหญ่ๆโลดเก่งๆโลด
ใหญ่ๆนะปูให้โตกๆมันๆเด้อ เวลาแม่ขันหาเขาเด็ก
ดอกแดงๆดอกเท่าๆนี่ละ
เนื้อดอกเท่าๆโลด
ต้นน้อยขอปู
เอาใส่ในไว้ในนั้น
เอาใช่แล้วนั่น
ให้ลูกตา
ไป
คิดไปยังจังสิบ่ช่องยูทูบก็อย่างมีโชค
กลางน้ำเนาะ ไก่กับน้ำ
สถานที่
มันลุ่มพัด
อันเฮ็ดเกิดนี่
เอาไว้หันละไม่ซ้ำก็ได้
บ่มีหม่องที่จอดรถเนี่ยบ้านนี่น้อย
อืม มันบ่มีติมื้อนี้
ก่อนก่อนมาขึ้นศาลแม่เฒ่าเต็มเลย
ก็เห็นรถจอดทางเขาวัดจะเห็นวันในวัด ก็สิมีอยู่บ่หลาย
มาเก็บเห็ด
เมื่อตั้งศาลเพิ่นน่ะบ่คิดบ่ฝันว่าเขาเจ้าสิมาคักมาแน่เขาเจ้ามาเต็ม
อืม
เอ้าอัน นี่ก็ออก
เลขก็ออก
เพิ่นก็บอกถือเป๊ะเลยนะผู้จำ
หาหนึ่งเนาะ
โอ
เมื่อมันอ้อกสิบห้าไหม
งวดออกสิบห้าน่ะ
เออ
เลือดออกที่หวาน
นั่นละมือตั้งศาล
เออนั่นละเมื่อตั้งศาลเพิ่น
ตะกี้นะมันเป็นเฮือนใหม่ตั้งพระยาเพิ่นเอาไปไว้ที่แรกอยู่พ้นพุ่น
มันมีก้นกลางน้ำก้นอยู่กลางน้ำ
บัดนี้ไปพ้นกลางน้ำพุ่น บัดนี้ก็พวกนี้ก็เลยพากันง่ายขึ้นมาพี่เฮ็ดเป็นพ้นเขาถึง
แล้วเจ้าฝันว่าเพิ่นอยากขึ้นจากน้ำรูปรอรูปรออยู่ว่าสั่น เลยเลยเอาเพิ่นขึ้นมา
ปูอยู่วัดนี่ถือเลข จะว่าจักงวดเนาะสี่หางวดเบิ้น
ไปก็ได้ก็บอกสนมเสนาเด้อขาหน่อยค่ะไปบอกไปเก้า
ปูเลยพาเฮ็ด
ไปมีโศกมีลาภไปเนาะ
ได้ศาลว่าซั่นให้บ้านก็เลยจังค่อยมาเฮ็ดนำ
เอฟซีให้หยังเกาะ
แอดมินแอดมินเขาที่แม่พิมพ์นี่ล่ะจ้า
แอดมิน แอดมินเขาอุทิศก็แม่พิมพ์ จ้า
ช่องช่องอันพ่ออุทิศ
เพิ่นมาหา
แม่พิมพ์เนี่ยอย่างไม่โชคมาหา
หาเพิ่นมายามเพิ่นอยากมาเบิ่งเพิ่นอยากมาเฮ็ดมาสร้าง
อยากมาสร้างอยากมาสร้าง
อยากมาสร้าง
ทำบุญน้ำ
ได้เด้อ
อยากทักสร้างทำบุญ
ได้ทำบุญนำให้ได้โชคได้ลาภ งวดสิมานี่เด้อปูวันที่สิบหก
ถือลอตเตอรี่รถค่ะปู
สิงหาเนาะ สิบหกสิงหาหกสี่นี่เด้อปู
สิงหา คักรถปูเด้อ
หันบ่ได้ลอตเตอรี่ก็ให้
สามตัวเข่งๆรถปูเอ้ย
สามตัวเข่งๆเด้อที่หนึ่งแล้วเหรอให้แต่สามตัวค่าลอตเตอรี่มันก็บ่ได้มาเฮ็ดจักเถื่อ
บ่
มันบ่ได้สามตัวรางวัลที่หนึ่งเนี่ยปูให้ได้สามตัวรางวัลที่หนึ่งเด้องวดสิมานี่เด้อปู
จ้า
เด้วันที่สิบแปดมันก็มา
เด้อ ผู้ใดมีโชค
มี
หลับ
ไป
ให้บอกให้ก้าวกันเด้อผู้ใด
บอกไปเด้อปูเออ
เข้าฝันไปได้ก็ได้
ลูกหลานมาหามาขอ ขอแล้วเด้อปู ให้สำเร็จสำเร็จเด้อจ้าปูเด้อ
ให้สำเร็จ
สมปรารถนาลูกเต้าอยากได้โชคได้ลาภมีโชคมีลาภไปหนุนนำ
มันก็ถูกได้ก็เสียว
คันอีหยัง
เนาะ
ก็ให้น้ำบอกฮอนเฮือนฮอนซ่านเนาะเฒ่าเนาะให้ปู่เพิ่นไปบอกพวก
ค่ะ
จ้า
เฮาสามสี่คนเนาะนี่ล่ะ
จ้า
แม่นมานำกันนี่ล่ะ
จะได้เว้าสู่กันฟังก็จะได้พาหมู่พาพวกเป็นสายใหญ่มาเนาะจ้ะเนาะ
จะได้เว้าสู่กันฟัง
คันคันคันบอกแล้วอย่าอุบเอาผู้เดียวเด้อล่ะผู้มานํกันสามสี่คน
จ้า หรือว่าพวกลูกพวกหลานเป็นสายบุญ
บ่เป็นหรอก
จ้า
บ่เป็น
อันเฒ่าเฮาก็เป็นหมู่เป็นพวกกันเนี่ยล่ะ
มา นำกาว
อุ๊บบ่เป็น
แม่บอกเจ้าของตัวแห่งสิได้คักได้แน่
ให้ได้ ให้ดัง
จังว่าบอกบอกบุญบอกบุญบนสุคนน่ะ
เคยว่านั่นมันบ่แม่นเงินเฮาแม่
จ้าพาหมู่พาพวกมาทำบุญเด้อปู่เด้อมาเฮ็ดหลังคาหลังหยังให้กันปู่
ได้ก็ ได้หลายแห่งดี
นี่ล่ะคำ
อยากให้มามุ่งมาหยังเนาะให้เขาสามตัวเข่งๆเนาะ
อยากได้มุ่งอืม
จ้าถ่ายรางวัลที่หนึ่งมาขอมากล่าวขอปู่พุ่นละ
ได้มามุ่งหลังคานี่ก็จ้าอยู่นี่ล่ะบ่ทันได้มุ่งจักเทื่ออยู่นี่
มุ่งจะได้มุ่งงวนนี่ละเท่ากันเพื่อนมาอันบอกเข้านั่นปู
คือสิแม่นอยู่กันเอิ้นนั่นอันนั้นมาแล้ว ว่าอุทิศแม่พิมพ์มาแล้วคือสิแม่นอยู่บัดนี้
โอ้ เอฟซีเพิ่นมาแล้วก็สิแม่นแล้วบาด
บ่คาดบ่ฝันว่าเอ๊ะเพิ่นสิมาหา
จ้า
เออ
เด้อ
สงสัยปูว่าคันกูบ่ไปเอิ้นมันบ่มาบ่ได้ดอกสิว่า
เนี่ย
แต่ว่าเนี่ย เอาสั่นละเนาะปูเด้อ
เออ
เดี๋ยวพอเทียนมาถามประวัติมาถามประวัติบอกให้ เอฟ ซี ฟังเนี่ย ค่ะวันนี้แม่พิมพ์ก็จะถามประวัติของอันเจ้าปู่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ แม่ประวัติเพิ่นเป็นมาจังใดค่ะเว้าให้อัน
โอ้ยส
สู่อันแม่พิมพ์กับ เอฟ ซี ฟังในเด้อจ้ะเด้อ
สมัยแตะกอนนี่เพิ่นกะ น้องนี่มันบ่เพิ่นบ่ทันได้จกเนาะ มันก็เป็นห่วยเป็นห้องลงไป
มันกระแดดแล้วตรงนี้
คนมานี่เขาเจ้าก็เสี่ยง
ยับก็มาห่มก็ได้เท้าเท้ามานั่งห่มพี่น้ำกันก็ได้จ้าสิได้
ยับยับเข้าไปห้องมือเท่า
นะ
บ่ฮ้อน
พวก งัวควายเขาเจ้ามาเลี้ยง มันบ่ทันได้เป็นหนอง สมัยนี้ล่ะมามาหลอกสามาคนสา
วางโครงการไว้รัฐบาล
จ้า
พวกแม่ก็ได้มาขุด
ประวัติเพิ่นเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
จ้ามาขุดหลอกใหม่ แล้วสมัยตะกี้มันเป็นหนองบวกน้อยๆมีมีไม้ต้นบักใหญ่ สักเกเดอยู่ มีแต่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นน่ะเว้าให้ฟังว่าหนองเกเดหนองเกเด
ทางหมาใครอยู่แต่มันแห่งบ่ถึกเบิ้นให้แค่เทื่อ
ก็เลยจำไว้ว่าหนองเกเดก็เลยเอิ้นมานี่ละ
กันยังว่า
อืมจ้า
ก็เอิ้นมาผู้ใดก็ถามก็ว่าไปหนองเกเดไป หนองเกเด เพิ่นก็ เว้าอยู่จังสี่ล่ะ
เครื่องบินมาตกตอนใด
จ้า
เออ
สันแม่เว้าสู่เพิ่นฟังแหน่
โอ้เคียงบินมาตกตั้งแต่สมัยแม่เป็นเด็กน้อยอยู่พุ่น
อืม
อยู่ในโคกนั่นล่ะ ได้เป็นเด็กน้อยได้ย่างมาเบิ่งอยู่อันโคกเก็บเห็ดนี่ละเชียงบินตกอันสมัยเชียงบินตกก็ได้
เก็บเห็ดนี่ละติ มีแต่หางสีเกเดขึ้นนี่ล่ะ
เออ
อยู่อยู่หนองนี่เลยบ่แม่ ตกอยู่หนองนี่เลยบ่จ้ะ
บ่
อยู่วางโคกล่ะ
ทั้งโน่นพุ่นล่ะบางเพิ่น
โอ
ทางโน้นพุ่นละ
ไถ
แต่มันอันนี้ในเขตนี่
้จ้ะ
วางอัน
บ่
วางหนองนี่มันมันเป็นเป็นไม้
ค่ะ
ไม้ไม้ไม้แต่บ่
จ้ะ
ไม้แต่ขอนบักไงสักเจเดอยู่ ให้เจ้าเลยเอิ้น
เกเด
น้องเจเด
อืม
สมัยนั้น
ประวัติของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
เออ สมัยแม่เป็นเด็กน้อยอยู่ปุ่น
มันก็มีดอนปูตาเพิ่นอยู่ในสอ
ก็เลยเอิ้น จ้ะ
โอ้ย
สาน้ำพุ่นล่ะ
สมัยตะกี้นี่ผู้ใดมานี่ เพิ่นเสียงคนพุ่นเด้อ
อืม
สมัยนั้น สมัยแม่เป็นเด็กน้อยจนว่าแม่เฒ่าได้เจ็ดสิบสามปี
ค่ะ จ้ะแม่ได้เจ็ดสิบสามแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออ
บ่แม่นให้ให้ตัวดีบ่เนาะบ่ <laughs> บ่แม่ยายบอกยายบอกโซ่กว่าเนาะว่านี่เจ็ดสาม
เจ็ดสิบสามแล้ว ผู้ใดมาก็ตามเราเด้อจ้ะเด้อ
แต่ว่าอันบัดนี้เว้าเรื่องอันโศกหมานี่เพิ่นผู้มาขอเพิ่นได้บ่จ้ะแม่หนูแม่น้อมเว้าสู่เอฟ
ได้สุงวดได้
ซี ฟังแหน่จ้ะ
เพิ่นได้คู่งวด
ก็ได้อยู่เดิ
อืม
ผู้ใดมาขอน่ะนาไม่ไม่มาเพิ่นก็ให้
ได้ทุกคนผู้ใดมาขอเพิ่นก็ให้
อื
หาไม่ไม่
ม
จุดธูปจุดหยังสี่กะ
ให้ ไม่มาเพิ่นก็ให้ บ่ยายน้อมนี่เพิ่นได้ต่อกันสามงวด
โอ
ได้ซื้อสร้า
้
นั่นได้ซื้อสร้างซื้อไก่มาถวายเพิ่น
งซื้อไก่นี่ล่ะมาถวาย
อืมของแม่น้อมบ่จ้ะนั่นไก่ก็สร้างตัวใหญ่ๆนั่นจ้ะ
เออของแม่น้อม ของแม่น้อม
โอ้
งวดวังหันเขาเจ้าก็มา ก็ได้งวดวังหันเจ้า
อืม
ผู้ใดได้หน่อยเขาเจ้าก็มาตามศรัทธาเพิ่น
เจ้ามากราบมาไหว้
คันเจ้ามือบ่อันเขาเจ้าก็ได้หลาย
โอ้จ้ะ
ซุมื้อละ
เขาเกือบกูงวดนั่นล่ะเขาเจ้า
จ้ะ
วันศีล
อัน
อ
วันพรก็เจ้าก็
เจ้ามือืเขาเจ้าบ่
ม
มา
ขายมันก็ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เขาเจ้ามาขอวังหันได้สองหาตรงๆเด้
อื
งวดก่อนงวดนี่สองหาเขาเจ้าได้เต็มๆแต่ว่า
ม จ้ะ จ้ะ
เลขแม่น้ำหนึ่งมันดัง
จ้ะ
ต้องหันเขาได้สิบหันเขาได้หาสิบเอ็ด
วังหันวางเลขออกหนึ่งอหย่างก็เจ็ดหนึ่งหาบ่
อืมจ้ะ
เขาเจ้าก็ถือเจ็ดสองหาเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดหนึ่งห้า
หาหนึ่งเจ็ดเนาะ
บ่
เออเขาเจ้าก็ถือ
หวยบางหนึงคือว่าอันอันวังหันที่เฮาสัมภาษณ์เพิ่นก็ได้อยู่นี่แม่นบ่เฒ่า
เพิ่นก็ได้อยู่นี่ล่ะ
หกหนึ่งแม่นบ่เพิ่นว่า
เออ มันก็ได้อยู่นี่ล่ะเพิ่นก็มาขอเพิ่นเนี่ยถวายสาเก
อืม บ่
ปูเพิ่นมักสาเกเด้อ
อืมโอเค
เพิ่นได้ก็ลูกก็สิมาถวายคือกันละปูเอ้ย
อ่าบอกปู่ในเด้อช่องโพธิแม่พิมพ์ก็จะได้มา
เออ ช่อง YouTube ของแม่พิมพ์ก็สิได้มาสร้าง
ซอยสร้างเนาะค่ะเนาะ อ่าซอย
ปูก็สิเอาสาเกมาให้ปูนำ
มาสร้างศาลานี่ล่ะ
มาสร้างศาลากันให้ได้
จ้ะ
มุ่งให้
อีหลีก็สิได้มุ่งพุ่นละปูเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นหลาย
ได้บุญบุญเด้อปูเด้อ
จ้ะ
นักบุญเพิ่นเป็นคนบุญเพิ่นมาตาม
ที่ปัญจาหา
ให้ดังให้หยังกันพุ่นละสิบ
อย่าให้
จ้ะ
บ้านซาหาบ้านลือให้ได้ต้นเงิน
อย่าให้อายเพิ่นเด้อปู
มายาวๆโลดปูเอ้ย
อย่าให้อายเพิ่นเด้อปูเอ้ย
จ้ะ ให้สำเร็จเนาะแม่เนาะ
ให้สำเร็จ
สำเร็จเด้อ
เนาะแม่หนุ่มเนาะ
สำเร็จ
เออให้สำเร็จ
จะได้เป็นสายบุญดึงกันมาเนาะเฒ่าเนาะ
แม่นอยู่
มาซอยกัน
แม่นอยู่
ซอยกันเฮ็ดให้เพิ่น
บ่น่าเชื่อเด้อว่าสิได้มามื้อนี้
เฮากะ แม่นเฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มา
เนาะ
ก็บ่คิดที่ว่าถ้าเจ้าสิมาแม่เฒ่าบ่คิดเลยว่าพวกเจ้าสิมา
เฮาก็บ่บ่น่าเชื่อนะ
เออ
คือจังมีแนวดึงแนวซักมาให้เฮาได้มามื้อนี้
เบิ่งเราไปดึงไป สร้างมากันบ่เอิ้น
เอาอัน
เอฟ ซี
อืม
เศร้าเด้
มาให้จังได
จ้า
้
ตัวอัน
ลำพังแตะเฮาก็สิบ่ได้หยังคือ
อืม
ลูก
ว่า
จ้า
ตามา
ล่ะมันกำลังซื้อมันหน่อย
ลูกตาก็บ่คิดว่าเขาสิเอิ้นมาเด้มื้อเช้า
อืม บ่
เขามาเขาว่าเขาโทรมาเขาสิเอารถให้ เลขรถคันนั้นน่ะ
จ้า
สี่ห้าแปด
อืม จ้ะ
รถคันนี้มากกับสองห้าแปดห้า
นี่ล่ะรถอันพออุทินไปพิมพ์
แปดห้า
YouTube นี่ก็สองห้าแปดคือกัน
เออ นี่ก็สองห้าแปด
ห้าแปด
เอาสมา
คือกัน
อันท้ายไว้ให้เด้อนี่สอง
ตรงกันคักแน่แต่ว่า
จังหวะ
แปดห้าสองห้าแปด
อืมจ้ะ
ปูเอ้ย เหยียบไว้คักๆแล้วเด้อปูในกล่องสลากพุ่นละเอาเด้อปูให้ดังๆเด้อ
เข้ากันแท้ละ เมื่อเช้านี่ก็มากับตัวนี้บ่
จ้ะ
ให้ดัง
ตัวเดียวนี่ห้าแปดแปดห้าเอาเอาเลข
แม่นมาขอเพิ่นกับตัวเดียวกัน
เลขแม่หนอมกับห้าเก้าเก้าห้ากับคล้ายๆกันอยู่เด้
โอ้ไก่กันเนาะเฒ่าเนาะอืมจ้ะ
ขึ้นลงๆอยู่เด้เขียนเก้าหาเพิ่นก็เขียนสองเที่ยว
ขึ้นลงอยู่นี่ล่ะเนาะเฒ่าเนาะ
เออพอเลี้ยวไปเห็นเลขหาอยู่
นี่เด้อจ้ะนางอยู่ดีๆกำลังขอปูใบไม้หล่นมาเนาะค่ะเนาะ ใบไม้หล่นเนาะแม่นมเราให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
หาแปด
แม่หนมเขียนเอ่ะ
หาแปดว่า
ฮะ
หาแปดว่าใหญ่
ให้ยายเบิ่ง
นั่น
หายายเบิ่ง
ยายเบิ่ง
อืม
นั่น
เออ
มาใส่
มันก็สิได้ไว้แท้เนาะบาดนี้เนาะ
มือมือนั่นจังสั่นละ
เอาปิวมาใส่แบบนี้
อืม
อยู่มาใส่ข่อยนะ
มือนั่นจังสั่นละเขามาเอา
ได้ไว้แท้
เขามากับจังสี่ล่ะปิว
อัน
แม่นบ่
มาจังสี่ล่ะ
อันเลขสามตัวเขาถือ
บ่แม่
เบิ่งว่าผู้ใดมีบุญตาบ่พูดเด้อ
เอามาเบิ่ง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 ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่
เอา
ใบไม้
นี่ล่ะค่ะ
สามตัวตรงๆนั่น
ย่ายใบ
สามตัวเลยเถอะเอ๋อนี่นี่เทิงๆนี่
ตัวใด
ตั้งตั้งมาตั้งใบใหม่
ถ้าเขาบ่เห็น
ใส่กล่อง
เพราะว่าหาเลขหาชัดๆ
เออเลขหาชัดนะ
ซูมใส่กล่องเลยเถอะ
ห้าแปดป่ะ
หาแปดถึงหาเก้า
ห้าแปดห้าแปดห้าเก้านี่ละ
เนี่ยเขาว่า
นี่เนอะ
ให้เร็ว
นี่ไหมหานี่ไหม
เอากันจังว่านี่นี่แดงแดงเลยดิเขาสามตัวเลยดิ
นี่ไหมนี่ไหม
นี่เนาะนางนาง
มาหาข่อย
เออ
ขอภาวนาอยู่ดีๆใบไม้หล่นมาหาแม่นมเด้อค่ะเด้อ ใบไม้ปลิวลงมาใส่แล้วเนาะแม่นมเนาะ
อืม
อืมปู่ก็สิให้สำเร็จแท้
คือสิเลี้ยวแท้
เอาคือเลขแถวๆเบิ่งดูพุ่นน่ะก็มางามแท้พุ่นน่ะ
มันสิได้มุ่งหลังคาไปไว้เฮ็ดศาลาข้าง
ฮะ
เลขตัวแดงจริงๆ
งาม
สี
เลย
แท้มันเนี่ย
แดงเลยดิบ่แม่นสีอันนั้น
อื
เออนี่แม่นี่แม่
ม
อิหยังสองหนึ่งเจ็ดนั่นฮะเขามาก่อนนี่ก็ไป
ต้องเฮาไว้แท้
อืม
ใจมาให้ปู่จับเบิ่ง
มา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 
เอา
นำ
เอาเอาเท่าเบิ่ง
พิสูจน์เบิ่ง
พิจารณา
เอา
ภาษาเบิ่ง
ดูทั้ง
เบิ่งเบิ่ง
พิจารณา
เทิงน่ะทั้งเทิงดูเบิ่งไฟแดดดู
พิจารณาซอยกัน
กะลิตา
ใบไม้ได้หล่นลงมาใส่เนาะค่ะเนาะ
ไม่เห็นหาแปด ไม่เห็นหาแปด
เห็นทางเดียวเขาเห็นทางเดียว
ด้านเดียว
ด้านเดียวด้านเดียวทั้งเทิงน่ะ
แปด
แปดหาป่ะ
แต่ว่าหาน่ะชัดชัด
เห็นบ่คือกันเว้ย
หาน่ะแม่มันชัดก็แปด
เห็นสามแปดเก้าไปยังสันแล้วบัดนี้ นี่บ่คือกันเด้อจ้าบัด
อืม บ่เป็นหยังเท่าใดอันเป็นแนวทางให้เพิ่นเบิ่งทางเกิดตาเฮามันก็บ่คือกันเนาะ
ข้างหน้าสามบ่
เป็นจะเป็น
อืมคืออยู่ยายหนมข้อยก็เบิ่งเป็นจั่งซั้นล่ะ
อืม เขียนให้แน่เท่าเขียนไว้เลยเท่าเดี๋ยวจะถ่าย เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นจะมีจิตศรัทธามาซอยเฮาสร้างซอยเฮาทำเนาะค่ะเนาะ
มันต้องไปขยายโทรศัพท์ สาม
ค่ะสำหรับผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เด้ออย่างมีโชคค่ะมื้อนี้ก็ได้มาขอปู่
แต่คันว่าสามเก้าแปดนี่ก็คือ
อยู่ศาล ศาลปู่เกเดแม่นบ่จ้ะแม่ ศาลปู่เกเดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีประวัติของเพิ่นมาเด้อจ้ะเด้อ
ตัวเดียวกันอะไรนี่
แต่กี้มีเครื่องบินเนาะค่ะเนาะแม่เฮาเล่าให้ฟังเนาะมีเครื่องบินมาตกลงนี่ อยู่วางสะ วางสาพุ่นละจะเลื่อยไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะสาเกเดอยู่ว่าซั่นหัวซักลงมาค่ะหัวทิ่มลงมาเลยจ้ะ
สองอาเทาเขียนสามเก้าแปดนะเขา
เพิ่นก็เลยมีประวัติของเพิ่นว่าเป็น
ตัวร่องกลางๆก็ได้
พอตั้งศาลปู่ก็เลยว่าศาลปู่เกเดจ้ะ นี่ล่ะค่ะจะมีประวัติเป็นมาอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าผู้ใดมากอะ
ใจไว้แต่มาหอด
มาขอก็จะสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาสุผู้สุคนเลยค่ะ
คนปิวมาเด้
ค่ะมื้อนี้พ่ออุทิศแม่พิมพ์ก็กำลังถ่ายทำรายการ
เอาไว้
ถามแม่หนุ่มแม่น้อมกับแม่เฮาเนาะแม่ยายเฒ่าเฮาพามาขอมาเว้าเนาะค่ะเนาะ
เอาค่าย่ายเห็นแต่ว่า อันให้เล็กน้อยก็ยังให้หลานเฮาเบิ่งเห็น
เพิ่นอยากได้หลังคาว่าซั่นจ้ะ อยากได้หลังคาคุมฝนคุมแดดอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
นี่แหละไปเฮียนเฮา
แต่ว่าลูกหลานก็มาบอกว่าให้บอกสามตัวเข่งๆค่ะ ก็จะได้ผ้ามาสร้างผ้ามูผ้าหยังมาสร้าง ผ้าเฮ็ดต้นเงินต้นผ้าป่าต้นใหญ่ๆมาให้เนาะค่ะเนาะ
เข้าเขาวัดเขาว่าแดด
ก็จะได้สำเร็จเนาะค่ะเนาะ
สำเร็จเด้อ
ขอเจ้าปู่เกเดที่ว่าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
เอาผู้ใดจุด
ให้สำเร็จจ้ะ
มุ่นมา
นี่มิตรผู้เพิ่นโศกหมานเด้อมานี่
ค่ะ
อัน
ผู้ใดผู้ใดจุดนั่น
สร้างมาง้อคุ้ย
ผู้ใดจุดตัวนั้นเพิ่นจุดแตั้งมื้อเช้า
ผู้ใดจุดก่อนหมู่จ้ะ
ผู้ใดจุดก่อนหมู่น่ะ
บ่จุดมื้อเช้านี่บ่นั่น
บ่แล้วบ่จุด
มันยังใหม่อยู่ได้แม่ยังเป็นควนอยู่จ้ะ
จุดว่าง ผู้ใดเสียบก่อนหมู่ยกมือขึ้น
มันเป็นเลขศูนย์วะ ตะวัดบ่
ใหญ่เป็นเรื่องสุด
ตะวัดจะเสียบ เออเออของตะวัด
มันหายแล้ว
นั่นเลขศูนย์
นี่ของพ่อวัดเป็นจุดเนาะค่ะเนาะ ได้เป็นเลขศูนย์ด้วยจ้ะ
จะเบิ่งดีเด้อหา
อืมจ้ะ
มันเป็นศูนย์หา
อยู่กลางนั่นบ่เท่า
อืม
ให้สำเร็จเด้อค่ะเด้อเจ้าปู่เด้อ
ใช่กันศูนย์หาศูนย์หก
ห้าแปด
เอานี่นี่นี่เพิ่นแม่แม่น้อมเขียนนี่นี่ห้าแปด
เอาใบไม้ ใบไม้มายกโซ่น้ำกับมันนี่
เอาใบไม้ไปนั่งโต๊ะเทาเยอะ
นี่นี่นี่
เอาเถอะ
ถิ่มเด้อใบนี้
อ๋อ
จ้ะ
ถูกกระม่อนงามงาม
นี่เด้อค่ะเด้อเลขที่เพิ่นให้เนาะค่ะเนาะมาขอเจ้าปู่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
เด้มันลอง
นี่ล่ะจ้ะสามห้าแปด สามเก้าแปดเนาะค่ะเนาะ กับใบไม้นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี กับเบิงพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ
ก็ได้เห็นกับอันซองมึง
ค่ะ ลองเบิงค่ะขยายเบิงเอาเนาะค่ะเนาะเป็นมืดๆจังเลย
ขยายเบิ่ง นี่ละงวด งวด
มันปิวลง
สิบหก
สิบหกสิงหา
มาใส่มือเนาะ
สิงหาคมปลิวลงมาใส่มือเลย
แม่แม่แม่นมแม่นมเห็นนะปิวลงมาสิบหกเนาะ
หาแม่คักเข้า บ่หาเก้าก็หาแปดแล้ว
เท่าเท่าให้เฮา
ปิวเป็นลม
สายสายเพิ่นเบิงคักๆแจ่มๆเนี่ย
หาเก้าก็หาแปดแล้ว
ปิวลงมาจังซี่แหละแม่นบ่
เอออยู่ลงมา
โชคแล้วซะ
ค่ะผู้ใดมาขอก็จะมีใบไม้ปลิวมั่งสิละค่ะปลิวลงมาก็มาเบิ่งก็จะเห็นตัวเลข
เดี๋ยวพออาทิตย์สิ
ไหว้พระกราบพระจังเบิด
อืม
ค่ะขอให้สำเร็จร่ำรวยสุขทุกคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้
เพิ่นนำไปบอกไป ซุ่มพออุทิศเด้อ
จ้า ให้ผู้นำไปบอกไป
นำไปบอก ผู้หลายเอฟ
บอกเพิ่นทุกคนนั่นล่ะ
ซีใหญ่พุ่น
กล่าว
บอกทุกคนผู้ใดสิได้ตัวใดเพิ่นสิให้ตัวใด
ค่ะ ขอให้สำเร็จร่ำรวยทุกคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่
แต่ว่าก็ได้แล้วล่ะได้ทุกคนอยู่นี่ก็ได้
สวัสดีครับ
ะ
เนาะเห็น